ในฐานะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรเมื่อกว่า 20 ปีก่อน ปุ่นมีดีกรีเป็นถึงทหารอากาศขับเครื่องบิน F16 ก่อนจะตัดสินใจหันหลังให้ชีวิตข้าราชการเข้ามาโลดแล่นอยู่บนเส้นทางการเมืองสังกัดพรรคไทยรักไทยและท้ายที่สุดก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีกลายเป็นสมาชิกบ้านเลขที่ 111 ส่งผลให้ชื่อเสียงของเขาค่อยๆเงียบหายไปไม่มีบทบาทเคลื่อนไหวไม่มีชื่อปรากฏว่าได้ร่วมบริหารรัฐบาลภายใต้สังกัดพรรคพลังประชาชนพรรคไทยรักไทยหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยแต่ช่วยเหลืองานเบื้องหลังอยู่เงียบๆผ่านไปกว่า 20 ปีที่สุดแล้วชื่อของปุ่นศิธาทิวารีก็สร้างเสียงฮือฮาหลังเปิดตัวลงสมัครแข่งขันชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครภายใต้สังกัดพรรคไทยสร้างไทยโดยมีคุณหญิงหน่อยหรือสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคซึ่งได้ประกาศแยกตัวมาจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรคไทยสร้างไทย
คุณปุ่นเรียนจบชั้นมัธยมจากอุดมศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนที่เด็กเรียนดีหัวกะทิทั่วประเทศมารวมตัวกันเลยหลายคนมีความฝันอยากจะเป็นแพทย์บ้างเป็นวิศวกรบ้างส่วนตัวคุณปุ่นเองเนี่ยอยากจะเป็น ทหารเลยตัดสินใจสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือจริงๆเป็นความรู้สึกตั้งแต่วัยเด็กครับตั้งแต่7 ขวบ 6-7 ขวบเห็นเครื่องบินบินผ่านแล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงอาจจะเป็นพระราชพิธีสวนสนามอะไรเงี้ยครับเครื่องบิน5 ลำบินผ่านศีรษะแล้วก็ปล่อยควันเป็นธงชาติเป็นสีธงชาตินะฮะ แดงขาวน้ำเงินขาวแดงแล้วก็บินผ่าน
ค่ะ
คือเด็ก 6-7 ขวบแบบเฮ้ยเคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นในการ์ตูนอันนี้มีของจริงอย่างนี้ด้วยอยากเป็นนักบินมาก จนกระทั่งก็ยึดอย่างนั้นมาตลอดนะครับแล้วก็จะไปสอบเข้าเตรียมทหารตอนช่วงเข้ามัธยมปลายตอนนั้นเป็นมศ3 ก็จะเข้าเตรียมทหารแต่ปรากฏว่าเขาเลื่อนเปลี่ยนหลักสูตรพอดีให้ไป
ค่ะ
จบมัธยมปลายก่อนแล้วให้เข้าผม
จบม .6 ก่อนค่ะ
เลยไปเข้าเตรียมอุดมก่อน แล้วอยู่เตรียมอุดม2
ค่ะ
ปีเพื่อนก็โอ้อยากเข้าหมออยากเข้าวิศวะผมก็คล้อยตามเขาเหมือนกันแต่พอจะเลือกจริงๆเราอยากเป็นทหารไปสอบทั้งสองอย่างนะครับสอบเตรียมทหารเสร็จก่อนละประมาณสัก ก่อนเกือบเดือนแล้วก็ถึงมาสอบ entrance ตอนสอบ entrance วันแรกพอสอบเสร็จปั๊บตอนเย็นประกาศผลเตรียมทหารพอดีแล้วผมติด ผมไม่ไปสอบเลย ไม่ไปสอบวันหลังๆเลยวันที่2ที่3ที่4เนี่ยไม่ไปละเพราะว่ากลัวว่าถ้าได้มหาลัยแล้วพ่อแม่จะไม่ ให้มาเป็นทหาร
กลัวพ่อแม่อยากให้ไปเป็นแพทย์มากกว่าอย่างนี้ไหมคะ
อยากให้เป็นแพทย์เป็นวิศวะเป็นนักธุรกิจผมอยากจะเป็นนักบิน ก็เลยไม่ยอมไปสอบ
ค่ะ
คือยังไงก็ตกหมดอ่ะคือทุบหม้อข้าวเลยแล้วก็บอกว่าทุบหม้อข้าวตีเมืองจันทร์อ่ะคือยังไงก็ต้องเข้าทหารให้ได้
ค่ะ แรงบันดาลใจจากการอยากเป็นทหารอากาศเนี่ยเนื่องจากเห็นเครื่องบินอย่างเดียวเลย
นักบินใช่ ใช่เห็นเครื่องบินอย่างเดียวตั้งแต่เด็ก
มากไปกว่านั้นนะคะ
ก็คือพอโตมาตั้งแต่เด็กจนโตคือตอนเด็กๆผมเรียนโรงเรียนชายล้วนด้วยครับมันก็จะชอบแบบกับเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยก็ชอบเล่นทหารชอบเด็กๆก็จะเล่นกันให้เป็นทหารเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยเราก็ชอบเราก็รู้สึกว่ามันแมนมันเป็นความรู้สึกของผู้ชายแล้วยิ่งพอเป็นนักบินด้วยมันเหมือนมันมีอะไรที่เหนือชั้นขึ้นไปอีกว่าแบบเฮ้ย เราต้องบินให้ได้เราต้องเป็นนักบินให้ได้และอยากเป็นนักบินรบมาก
ได้ขับเครื่องบิน F5 F16 ด้วย
ใช่ครับ
ฝึกฝนยากไหมคะกว่าจะร่ำเรียนมาได้กว่าจะได้ขับเครื่องบินอย่างที่ใจฝันเนี่ยค่ะ
จริงๆเครื่องบินเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาให้มนุษย์ไปควบคุม ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่มนุษย์ทั่วไปปกติเนี่ยต้องทำได้นะครับแต่ว่าพอไปแข่งกันเป็นเครื่องบินรบเนี่ยอาจจะต้องใช้ความสามารถเยอะขึ้นใช้กำลังวังชาเยอะขึ้นเพราะเวลาสู้กับแรงจีนี่ใช้แรงเยอะมากก็เหมือนจะต้องไปยกน้ำหนักต้องออกกำลังกายต้องอะไรหนักมากแล้วก็ทั้งหัวใจทั้งการสูบฉีดเลือดทั้งอะไรต้องอยู่ในเกณฑ์เพราะไม่งั้นเนี่ยจะหน้ามืดไม่งั้นจะทนแรงจีไม่ได้ ก็จะแบบอยากมากอยู่เรียนชายล้วนมาแล้วก็เข้าไปก็คือยังไงฉันต้องเป็นนักบินให้ได้
ความภาคภูมิใจระหว่างรับราชการทหารแล้วก็ระหว่างที่ได้เป็นนักบินเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ ก็มันจะเป็นการฝึกอะครับบ้านเราคือไม่ช่วงที่ผมเป็นเนี่ยไม่มีสงครามแต่ช
ไม่ได้ไปรบกับใคร่
วงที่เป็นนักเรียนในเรืออากาศและกำลังจะออกมาเป็นนักบินคือยังไม่จบเนี่ยก็เป็นช่วงตอนนั้นที่จะมีช่วงสมรภูมิร่มเกล้า ก็ไปดูงานที่ฝูงบินแล้วก็ไปเจอกับรุ่นพี่ที่เพิ่งไปทิ้งระเบิดในร่มเกล้าหมาดๆแล้วก็โดนยิงเครื่องบินเสียหาย F5 เครื่องยนต์พังไปหนึ่งเครื่องโดนยิงท้ายแล้วก็โดนยิงจนท่อท้ายแบบเครื่องนึงเสียไปเลยเอาเครื่องเดียวเนี่ยแล้วก็ลากจนกลับมาลงที่สนามบินได้
ค่ะ
ไปดูงานที่กองบินนั้นพอดีโอ้โหมันเกิดความรู้สึกแบบอย่างแรงกล้าว่าแบบ เราต้องทำให้ได้คือเพิ่งตกมาแบบโดนยิงไม่ให้ตกโดนยิงแล้วกลับมาลงได้ ไม่ถึงประมาณสัก1 สัปดาห์อะไรเงี้ยก็คุยกับพี่คนนั้นเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นแรงบันดาลใจมากครับ
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นนักการเมืองหลายๆคนเขาก็ฝันที่อยากจะเป็นนักบินเหมือนกันอยากจะเป็นนักบินไอพ่นขับ F16 F5 แต่ก็ไปไม่ถึงฝัน ในฐานะที่คุณปุ่นก็เคยแตะฝันตรงนั้นมาแล้วคิดว่าความเพียบพร้อมของการเป็นนักบินคนที่จะเข้ามาอยู่จุดนี้ได้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
หนึ่งคือต้องเป็นอยู่ในค่าเฉลี่ยของคนทั่วไป หมายว่าบางอย่างถ้าเราเหมือนกับสมมติบางคนอาจจะฉลาดมากๆเก่งมากๆในบางเรื่องแต่ว่ามันไปทำให้ส่วนอื่น drop เนี่ยคือไม่ balance ทุกส่วนเข้าด้วยกันเนี่ยก็ไม่ใช่แต่นักบินต้องผ่านเกณฑ์ในทุกๆด้านเขาตรวจสอบตรวจแบบบางคนเขาเปรียบเทียบว่าตรวจยิ่งกว่านางงามอะครับ ตรวจแบบเอ็กซเรย์ทั้งหูทั้งทุกอย่างเข้าไปตรวจนี่คือต้องแก้ผ้าตรวจทั้งตัวแล้วก็ดูว่าไม่มีอะไรบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องการบินเพราะว่าไปเจอแรงกดไปเจอแรงจีไปเจออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี error ตามร่างกายหมดที่จะทำให้เราไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ
ในเมื่อความใฝ่ฝันในวัยเด็กอยากจะเป็นนักบิน
ครับ
ทำไมท้ายที่สุดหันเข้ามาเล่นการเมืองโดยการเข้ามาสังกัดพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 2544 นะคะ
44ครับเผอิญช่วงนั้นเป็นช่วงก่อตั้งพรรคไทยรักไทย
ใช่ค่ะเมื่อ 20 ปีที่แล้วประมาณ
ครับซึ่ง เมื่อ 20 กว่าปีแล้วคือพรรคเนี่ยก่อตั้งมาสัก2
ค่ะ
ปี 3 ปีผมไม่สนใจการเมืองตอนนั้นก็เป็นทหารรับราชการแล้วก็สนใจแต่เรื่องบินนะครับปรากฏว่าพอมีโอกาสตอนนั้นมีโอกาสได้ฟังจริงๆก็คือตัว
ค่ะ
ผู้ก่อตั้งพรรคแหละครับหัวหน้าพรรคก็คือพันตำรวจโททักษิณตอนนั้นคือเข้ามาแล้วก็เผอิญเป็นรุ่นพี่ของเตรียมทหารแล้วเข้ามาเจอกับผู้ช่วยทูตทหารอากาศที่อังกฤษของผู้ช่วยทูตทหารอากาศไทยประจำกรุงลอนดอนผมไปอยู่ที่อังกฤษพอดีช่วงนั้นคือเป็นช่วงพักผ่อนนะครับหยุดแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปอยู่บ้านผู้ช่วยทูตไปเจอกันแล้วก็ไปฟังเรื่องนโยบายเรื่องอะไรเงี้ยก็เหมือนกับคนไทยที่สมัยหนึ่งก็เลือก
ค่ะ ค่ะ
ไทยรักไทยณขณะนั้นเนี่ย
ฟีเวอร์มาก
70 กว่าเปอร์เซ็นต์แลนสไลด์
อือฮึ
สส500 คนไทยรักไทยกวาดไป376 377 คน
เกินครึ่งค่ะ
โอ้โห70 กว่าเปอร์เซ็นต์คือเยอะที่สุดเป็นประวัติการ 75% ได้อะไรเงี้ยคือเยอะมากผมก็คือหนึ่งในนั้นโดดลงไปแล้วก็สมัครสมาชิกแล้วก็ขออาสาที่จะมาลงออกจากราชการหมดเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดประเทศทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันคือทางออกของประเทศมันคือถ้าใครสามารถที่จะเข้าไปได้แล้วก็ไปช่วยตรงนั้นได้โดยเฉพาะเป็นทหารเป็นนักบินซึ่งเราได้บินเต็มที่ของเราต้องการแล้วชั่วโมงบินก็เป็นพันชั่วโมงแล้วเนี่ย เราออกมาช่วยประเทศชาติตรงนี้ได้เนี่ยน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าก็ โดดไป walk in course อาสาลงสสเลยตอนนั้น
สุดท้ายก็ได้รับเลือกตั้งด้วย
สุดท้ายก็ในเขตคลองเตยครับผมลงเขตคลองเตยเป็นเขตบ้านเราก็ทำงานร่วมกับเขาอยู่นั้นนะผมนอนอยู่ในชุมชนเดือนกว่า
ค่ะ
บ้านอยู่ในเขตคลองเตยอยู่แล้วก็กลับไปนอนบ้านบ้างไปอยู่ตอนนั้นบ้างแต่ก็อยู่ถ้าวันไหนไม่นอนก็อยู่กันจน5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งก็กลับบ้านพอตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็กลับเข้าไปในชุมชนไปช่วยเขาเดือนครึ่งเอาจนสำเร็จแต่ปรากฏว่าคนที่เดือดร้อนอ่ะเขาก็ปากต่อปากและในที่สุดเขาก็บอกว่าเอ๊ะคุณอยู่ในไทยรักไทยตอนโน้นนะพรรคไทยรักไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะทำหนังสือถึงพรรคไทยรักไทยว่าถ้าไม่ส่งคุณลงสสเราจะไม่เลือกจะเลือกคนอื่นผู้นำชุมชนคลองเตยทั้งหมดลงชื่อแล้วก็ให้ทางพรรคส่งผมไปลงก็เลยได้ลงแล้วก็ชนะ
ค่ะ ค่ะ คุณปุ่นในวันนั้นก็ยังได้รับตำแหน่งโฆษกสำนักนายกด้วย
ครับผมเข้าไปเป็นสสปี 44ใช่ไหมครับ
เป็น ค่ะ ค่ะ
ตอนเข้าไปก็ มีทหารไม่กี่คนก็ได้เป็นเลขาของรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเพราะว่าเขาต้องการเอาทหารมาเป็นทหารมีน้อยผมก็ได้เป็น พอหลังจากนั้นก็ปรับครม.ใหม่ก็รัฐมนตรีก็ไม่ได้อยู่นะครับรัฐมนตรีโดนปรับออกก็ ทางทำเนียบต้องการโฆษกรัฐบาลเพราะโฆษกรัฐบาลคนเดิมก็เลื่อนไปทำหน้าที่อื่นก็ว่างอยู่อยู่ๆก็มีสายจากทำเนียบมาบอกว่าให้เข้าไปแล้วก็ถามบอกว่าคุณมีเวลาทำงานไหมอะไรเงี้ยบอกว่าผมทำเต็มที่อยู่แล้วอยู่ในกรุงเทพตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งอะไรเพราะสสสมัยแรกเข้าไปปีกว่าๆก็นึกว่าให้ช่วยตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยปรากฏบอกจะให้มาเป็นโฆษกรัฐบาลผมยังไม่เชื่อหู ยังบอกว่าเป็นรองโฆษกเป็นผู้ช่วยโฆษกเป็นรองโฆษกอะไรหรือเปล่าผมไม่ใช่ โฆษกรัฐบาลเลยก็เลยได้เป็นตั้งแต่เป็นสสได้ปีกว่าๆเข้าไปเป็นโฆษกรัฐบาลครับตอนนั้นอายุ36เอาคนรุ่นใหม่เอาเด็กๆมาดีกว่าเมื่อก่อนโฆษกรัฐบาลนี่โอ้โห60
ค่ะ
70ก็มีนะฮะเป็นแบบ อาวุโสทางการเมืองเยอะๆเป็นรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีมาเป็นสส 4-5 สมัยอะไรเงี้ยแต่นี่แบบอยู่ๆก็หยิบเอาคนเข้าสสเป็นสสสมัยแรกมาจากทหารด้วยปีกว่าๆก็เอามาเป็นเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เป็นเรียนรู้งานในส่วนของกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็ แต่ละกระทรวงเวลามีเรื่องเข้าครม.เราต้องเป็นคนไปแถลง
ไทยรักไทยในช่วงนั้นมรสุมมากมายทางการเมืองจนกระทั่งสุดท้ายคุณปุ่นเองก็โดนมรสุมด้วยคือโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ในบ้านเลขที่111หลังจากนั้นต้นมาก็ชื่อก็เงียบหายไปเลย
ครับ
ไปทำอะไรอยู่คะ
พอโดนตัดสินทางการเมืองใช่ไหมครับก็โดน5
ค่ะ
ปีจากวันตัดสินปฏิวัติรัฐประหาร49ไปตัดสิน50ประมาณเกือบปีนึงค่อยตัดสินแล้วก็นับ5
ค่ะ ค่ะ
ปีจากตอนตัดสินผมโดน6 ปี โดยที่ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยคือเป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็พอพรรคถูกยุบก็มีข้อหาอะไรซึ่งผมก็จำข้อครหาไม่ได้แล้วแต่มันไม่ได้เกี่ยวเพราะมัน111คนมันไม่ได้มีใครไปรู้เรื่องอะไรแล้วผิดถูกจริงยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าโดนทั้งหมดพอตอนปฏิวัติ49 50โดนตัดสิทธิ์ผมก็แต่งงาน หลังจากนั้นแล้วก็จนกระทั่งทุกวันนี้ ลูกคนที่4มาละ3 ขวบลูกคนโตผมเพิ่ง13 ขวบกว่า
ระหว่างที่ห่างหายไป ได้ช่วยขับเคลื่อนทางการเมืองอยู่เบื้องหลังไหมคะ
อยู่เบื้องหลังครับแต่ว่าไม่อยากเข้ามาเบื้องหน้าเพราะว่าเราก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วก็เกิดเรื่องถูกทำให้เป็นผิดได้เนี่ยเราไม่อยากเข้ามาเสี่ยงเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ควรจะต้องรับผิดชอบกับครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับผมก็เลยบอกว่าผมขออยู่เบื้องหลังไม่เข้ามาดีกว่าก็มีบ้างที่จะให้เข้ามาผมก็บอกขอไม่เอาจนผู้ใหญ่ก็เลยมองก็เลยเหมือนเป็นนักบินไปช่วยดูแลที่การท่าหน่อยก็เลยไปเป็นประธานบอร์ด
ค่ะ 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 มองการบริหารบ้านเมืองของรัฐบาลตระกูลชินวัตรหรืออาจจะหมายรวมไปถึงท่านทักษิณชินวัตรด้วยกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแตกต่างกันยังไงคะ
เพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งอะไรเงี้ยผมก็จะไม่พูดว่าใครถูกใครผิดนะครับผมบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดมีการผสมผสานจากการตัดสินใจ ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดของพลเอกประยุทธ์มารวมกับการตัดสินใจที่ประกอบจากความพื้นฐานความรู้ความสามารถในการดำเนินธุรกิจรวมถึงเข้าใจการเมืองแล้วก็เข้ามาทำประโยชน์ ตรงนี้เนี่ยถ้าเอามาผสมผสานกันเนี่ยผมว่าจะดีนะครับมันจะดีและทำให้ประเทศชาติเนี่ยไปได้ไกลแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยพอมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า บางอย่างอาจ จะไปอยู่ในจุดที่คนอีกฝั่งหนึ่งไม่ชอบทั้งสองฝ่าย
น่าจะมีการตั้งนั่งโต๊ะคุยกันมาดูว่าใครมีจุดดีข้อดีข้อเสียอะไรก็ขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไปด้วยกันอย่างนั้นดีกว่า
ต้องได้พอดีพอดี อาจจะครึ่งหนึ่งคือหมายว่าไม่ต้องถึงกับว่ามานั่งโต๊ะคุยกันเพราะว่าเชื่อว่า
ค่ะ
ตีกันแน่นอนคิดกันคนละอย่างแต่ว่าควรจะเอาทั้งสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานเป็นพรรคการเมืองหนึ่งเป็นกลุ่มการเมืองหนึ่งหรือว่าทุกพรรคเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าต้องเดินในแนวทางนี้ ไม่มีการไปเผชิญหน้าหรือว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยการเมืองที่มันติดขัดแล้วก็กลายเป็นปัญหาหลักของประเทศเนี่ยคือฝ่ายหนึ่งชนะอีกฝ่ายก็ไม่ยอมแล้วมันก็จะเกิดม็อบไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิด
ค่ะ
เดี๋ยวก็ม็อบสีแดงเดี๋ยวก็ม็อบสีเหลืองก็จะเกิดกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาฝ่ายนี้ชนะฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมฝ่ายนี้ไม่ได้มาเจอกันตรงกลางแล้วก็ทำให้ดีรักษากติกาตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เดินหน้าไปครับ
คำตอบของคุณปุ่นเนี่ยกำลังจะพยายามบอกว่า ทักษิณก็ไม่ได้เก่งกว่าประยุทธ์ประยุทธ์ก็ไม่ได้เก่งกว่าทักษิณทุกคนก็ต่างมีข้อดีของตัวเองที่น่าจะมารวมกันได้
ต้องบอกว่าเก่งกันคนละแบบเก่งกันคนละแบบแล้วก็ถ้าเกิดนำเอาจุดเก่งจุดแข็งของแต่ละคนหยิบเฉพาะมาเหมือนผมชอบเปรียบเทียบเหมือนน้ำส้มอะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมีทั้งเม็ดทั้งเปลือกทั้งกากทั้งความขมของเม็ดอะไรเงี้ยมีทั้งวิตามินมีทั้งน้ำตาลที่หวานเกินไปทุกอย่างเนี่ยคัดเอาสิ่งดีๆมาที่ได้โภชนาการได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ดึงเอามาผสมกันตรงนี้จะดีที่สุด